ลูกๆหลานๆแม่แห่งไปหาหลวงพ่อตั้งแต่ 4 เดือนก่อนพุ่น ไปหาหลวงพ่อหามือให้ตั้งแต่บ่ทันสิ้นปี โอ้แม่นอีกโดนอยู่ว่าซั่นไปหาทายกได้ว่าซั่น <laughs> ว่าให้กำลังใจลูกหลาน นี่ปัจจัยถวายหลวงปู่ มอบเป็นเงินขวัญถงเด้อ อยากใส่ก็ใส่โลด เอาสองคน การแต่งงานเป็นประเพณี ที่ดีงามของไทย เพราะว่า เพื่อให้พวกเขาได้รำลึกนึกถึงอยู่เรื่อยๆ มื้อหนึ่งถ้ามันสิเถียงกัน ขึ้นฮอดพระเด้ขึ้นฮอดทายกขึ้นฮอดพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้จังซี่เด้อเห็นบ่ล่ะ คันสิเถียงกันคันสิผิดกัน มันก็สิค่อยผ่อนค่อยเบาลง เพราะว่า ขึ้นฮอดหลวงปู่เพิ่นมา ให้กำลังใจเด้ ขึ้นฮอดเงินขวัญถงหลวงปู่เพิ่นให้เด้ว่าซั่นเด้อขึ้นฮอดพี่ฮอดน้อง ขึ้นฮอดผู้เพิ่นเนี่ยเอาลงทุนจ้างออร์แกไนซ์ แต่งประดับประดาขาวสะอาดเบิดห้องเห็นบ่ ขึ้นฮอดพี่ฮอดน้อง พี่น้องทั้งหลายมาร่วมกันทั้งสองฝ่ายสองตระกูลเนาะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดี ถือว่ามื้อนี้หญิงก็ดีสมหมายชายก็ดีสมชื่อ อีกได้หนึ่งก็อยากจะฝากข้อคิดไว้ แต่ว่าเป็นข้อคิดของ พ่อของนางวิสาขาเป็นสอนลูกสาว ลูกสาวสิไปอยู่บ้านพ่อผัว เพิ่นก็เลยสอนกันว่าลูกเอ้ย เอามาเว้าให้ฟังบางข้อเนาะหนึ่ง ไฟในอย่านำออก สองไฟนอกอย่านำเข้า สาม ให้บูชาเทวดาสามข้อก็พอมันสิจำบ่ได้ คำว่าไฟในอย่านำออกหมายความว่า บ่ว่าเฮาสิไปอยู่บ่ว่าฝ่ายหญิงสิไปอยู่บ้านพ่อผัวแม่ผัวหรือว่าฝ่ายชายสิมาอยู่บ้านปู่บ้านย่าหยังก็ตามเด้อคันเห็นแนว ที่มันผิดพลาดบกพร่องภายในเฮือนเฮา อย่าสินำไปเว้าเห็นบ่ อย่านำไปเว้าทางอื่น โอ้ยกูเห็นแม่เฒ่ากูเป็นแนวนั้นแนวนี้อย่าไปเว้าเด้อ ไฟใหม่เด้ <laughs> โอ้ยเห็นบ่ปู่แม่ย่าเป็นจังซี่อย่าไปเว้าเด้อเห็นบ่ อย่าไปเว้าอย่าไปเว้าผู้อื่นฟังเห็นบ่เว้าเฉพาะเจ้าของสองคน <laughs> ไฟในอย่านำออกไฟนอกอย่านำเข้า กันไปหันไปนี่ได้ยินเขาเว้าพื้น คนในบ้านในเฮือนเฮาพ่อปู่แม่ย่า ก็อย่าเสียมาเว้าเด้อเห็นบ่ โอ้ยแม่ข่อยไปหันเขาเจ้าว่าแม่จังซี่เด้ออย่ามาเว้าเด้อ เราสิกินเขาว่าแซ่บเห็นบ่อย่าสิเว้า อันนี้คือไฟนอกก็อย่านำเข้ามาไฟในก็อย่านำออกไป ข้อที่สามก็คือให้บูชาไฟ ไฟก็คือ ให้บูชาไฟบูชาเทวดาพ่อแม่เป็นเทวดาเด้อเห็นบ่ เป็นเทวดาเป็นพ่อเป็นแม่ <clears throat> มันสิจมแน่ มันสิม่วนแน่มันสิเป๊กแน่ก็เอาตามยุคตามสมัยตามเหตุตามปัจจัยเด้อแต่ว่าคุณค่าผู้ให้กำเนิดให้ชีวิตนี่เพิ่นเอิ้นเทวดาแต่เพิ่นบ่ฮักเฮาเพิ่นบ่ให้เฮามาเกิดดอกแม่นบ่ล่ะเพิ่นเนาะหรือว่าเกิดแล้วก็เอาไปถิ่มแล้วล่ะย้อนเพิ่นฮักเฮา ฮักเฮาดูแลเฮาส่วนเพิ่นสิม่วนส่วนเพิ่นสิม่วนเพิ่นสิเป๊กหลายเป๊กหน่อยเพิ่นสิฟ้อนอันนั้นเป็นค่าของเพิ่น บ่ต้องไปสนใจเด้อให้สนใจคุณ นะคุณคือให้ชีวิตนี่คือคุณคุณนี่บ่มีแนวอื่นมาไม่มีสิ่งใดจะมาลบให้สูญไปจากโลกได้ เด้อให้มีทั้งคุณคือว่าทั้งคุณทั้งค่าแต่ว่าให้เน้นเรื่องของคุณเพราะฉะนั้นในโอกาส <clears throat> ที่ เฮาทั้งสองได้ ประคับประคองจิตใจกันมาจนถึงในวันนี้ ก็ถือว่าเป็นฤกษ์ดีเป็นมงคลก็ขออำนวยอวยพร ขอให้เธอทั้งสองอยู่ครองสมาน ดุจดังสายธารที่สะอาดสดใสสายน้ำมิแยกแตกกันฉันใด ขอให้สองดวงใจดุจสายธารเทิน